อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำรูปหล่อฐานภูเขาห้ารอบหลวงพ่อเหินปุญญักเขตโตสำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรยาธารจังหวัดเพชรบูรณ์มาได้ชมกันนะครับพิธีปลุกเสกปลุกเสกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเหินปุญญักเขตโตและก็มีครูบาอาจารย์อีกหลายรูปร่วมปลุกเสกตอนนี้เหลือแค่รายการที่เก้าเนื้ออัลปาก้าซาตินเนื้ออื่นๆหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับเหลือแค่รายการเดียวเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันที่กล่องจะเขียนว่ารูปหล่อฐานภูเขา ห้ารอบ หลวงพ่อเหินปุญญักเขตโตสำนักเทือกเขาเพชรยาธารอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ติดเป็นรายการที่เก้าเอาไว้ อันนี้คือกล่อง รายการที่เก้าเนื้ออัลปาก้าซาติน สร้างจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เปิดให้บูชาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้คือเป็นรูปหล่อฐานภูเขา ก็เป็นรูปของหลวงพ่อเหินนั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านล่างจะเขียนหลวงพ่อเหิน นี่คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐานก็จะมีตอกโค้ด แล้วก็เป็นโค้ดตัวเลข เป็นเลขไทยนะครับ นี่คือใต้ฐาน รายการที่เก้าเนื้ออัลปาก้าซาตินบูชา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า Line ไอ ดี เป็น Line แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ